ถ้ารู้สึกการเงินนิ่ง มาลอง ห้า ของขลังที่คนโบราณเชื่อว่าพกแล้วรวยกัน ข้อ หนึ่ง พระเครื่องหรือเหรียญหลวงพ่อ สื่อถึงการคุ้มครอง หนุนเมตตามหานิยม ทำให้พบผู้ใหญ่เมตตา โอกาสดีเข้ามาง่ายขึ้น ข้อ สอง กำไลหยก สัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง เชื่อว่าช่วยดึงพลังงานดีให้ไหลเวียน รับทรัพย์คล่องตัว ข้อ สาม ผ้ายันต์แดง คนค้าขายเชื่อว่าช่วยหนุนเรื่องเงินทอง ปัดเคราะห์ ให้ใจนิ่ง ทำมาหากินแล้วไม่สะดุด ข้อ สี่ แหวนพญานาค แทนบารมีและการคุ้มครอง ความมุ่งมั่นและวินัย ทำให้โฟกัสกับเป้าหมายการเงินได้ชัดเจนขึ้น ข้อ ห้า พระเครื่องทองคำ แสงทองคือความอุดมสมบูรณ์ ดึงดูดโอกาสและผู้คนดีๆ เข้ามา จำไว้นะ ของขลังทำงานคู่กับความขยันและความดีเสมอ เลือกที่ถูกจริตแล้วคอมเมนต์เลขข้อที่คุณพกอยู่ กดติดตามมงคลชะตาเพื่อคลิปมงคลสั้นๆ ทุกวัน